ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ เพื่อรับสิทธิ์จากประกันสังคม และรับเงินเยียวยา 5,000 บาท คณะรัฐมนตรีมีมติขยายเวลาการสมัคร และจ่ายเงินสมทบมาตรา 40 ภายในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 สำหรับพื้นที่สีแดงเข้ม 19 จังหวัดได้แก่ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ช่องทางการสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขา เครือข่ายประกันสังคม เว็บไซต์ www.sso.go.th เคาน์เตอร์บิ๊กซี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โทรสายด่วนประกันสังคมหมายเลข 1506 และสามารถชำระเงินสมทบได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven โลตัส บิ๊กซี ตู้บุญเติม แอปพลิเคชัน ShopeePay สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ อย่าลืมรีบไปสมัครและเช็คสิทธิ์กันนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุโขทัย